เฮ้ยเปลืองยา
เฮ้ยมึงอย่าติดเลนดิเฮียเราเจอ SMD นะเว้ยเฮีย คุย เฮีย ไอถ้าเกิดมึงทำตัวตัวเองถึงกล่องก่อนนะซาโนะมึงขึ้นปีนอนิเมะฟรีนะน้องชายพี่จะเทคนี้บ่อย สวย เฮ้ยไอ้นิกมึงแม่นเกินไปปะวะไอ้น้องเลิฟ ออกไปฟ้าไปเล่นวงอื่นวงนี้มึงเห็นปะเนี่ย ระวังวิลลี่กระโดดกับวิลลี่โอ้มาชุบมาชุบมาชุบ สวยฟาวไปตัวอื่นเลยฟาวไปเล่นตัวอื่นเลยแค่ตัวเดียวให้คนอื่นเล่นน้อง สวยดันไปอีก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  ฟาซอนพวกมีดได้ปะ ใจเย็นดิ กูตายกูตายโอ้ เชี่ย ไอ้ยิงหน่อยเดียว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 ชุบอยู่เดียว สวยน้อง ชุบแล้วชุบแล้วนะชุบแล้วเพื่อน ไอ้เบอร์ลินชุบไปแล้ว เอ้ยมันเข้ามาเวฟเดียเดียเดีย เดี๋ยวกูบอกเลยกูบอก มันเข้าทองไวนะมันรีทองไวมันรีทองไว กูเจอปืน เลยกูเล่นกูมาทัน กูเปิดปืนอยู่ปืนสองกระบอกเลย ได้ป่ะยิง โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาไฟก็ได้นะเข้าไฟก็ได้นะเอาทัน เดี๋ยวกูบอกให้ เราดึงได้15ธงเลยนะ มันพาเล่นหน่อยเดียวน้องตรงเนี้ย อ๋อ ทำเป็นยืนก่อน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  อ๋อมันอ้อมแลกบ้านเหรอ ไม่เป็นไรเราเอาธงก่อนเราเอาธงก่อนเราเอาธงเราเอาธง เอาธงแล้วกลับได้ปะเอาธงแล้วกลับไปได้ปะฟ้าออกมา เออฟังกลับมากลับมาได้ ฟ้ามันก็กลับมาดิฟ้ากูจะ save เออได้กลับมา เลขสี่เลขสี่เลขสี่ เฮ้ยถอยเลยถอยเลยไม่ไหวแล้วถอยเลย เอาเวลาไป recap ด้วยว่ะ มึงไม่ไหวมึงไม่ไหวมึงไม่ไหวเอาเวลาไป recap เลยไป ยอมตายไปยอมตายไป เดี๋ยวรีบีได้ ไม่เป็นไร มาละกูมาละ อ๋อมันกลับมันกลับ อย่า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 ไม่คุ้มไม่คุ้มไม่คุ้ม ไปเลยมาเชเล่นเลยได้ปะไม่ต้องกลัว มีตัวไหนเก็บบอกพี่นะตัวไหนเก็บบอกพี่นะ มันเก็บได้กันนะ โดนละ โอ้
โอ้ไวดับเหลืองโอ้
ปืนเก็บธง เขาเรียกว่าไงหน้าไฟอดับอ่ะ เออสวยสวยสวย
นี่แล้วนายเจฟ
ไม่เขาจะไม่มีกระสุนแล้วกูเห็นกระสุนมันไม่มีเลย
ไฟไฟอ้วน
ฮะ
ไอ้ถั่วไม่มีกระสุนนะเดียมันไม่มีกระสุนตัวหนึ่ง รอก่อนรอก่อนรอก่อนรอใจเย็นเจน เขาไม่มีกระสุนตัวหนึ่งนะไอ้ถั่วไม่มีกูจำมันได้ ไปเลยอย่ากลัว ยิงปืนหน่อยยิงปืนหน่อย ซ้ำเลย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  เอาฟ้าไม่ให้ ฟ้าต้องให้มาเชซ้ำนะที่จริงแล้วอะฟ้า ดันไปเลยดันไปเลยฟ้า ดันไปเลยดันไปเลย เออเออ เอาเลยเอาเลย หึปากหลามตอนนี้สองตัวเลย นิกระวังหลังเข้านิกนิกนิก นั่นไง ก็จะชุบให้นาว เออกูมุดไหวกูมุดไหว โอ้มันมุดไม่ได้ว่ะเพื่อน โอ้โหเฮียหนีไม่รอดว่ะ เอาใหม่วะ ถ้าโดนแบบนี้ซุนกูว่าแลกแต้มเลยเหอะเราซุนอย่างเงี้ยแลกแต้มเลย เป็นไรวะเดน ไปเล่นหน้าดิไปเล่นหน้าดิ สวย ตาย ใจเย็นดิ เออกูกลับไม่ได้ซานกกลับได้ปะกูโดนยิง กูโดนยิงกูโดนยิง โดนยิงโดนยิงทำอะไรไม่ได้ พี่โดนยิงพี่โดนยิงกลับไม่ทัน กระสุนหมดแล้วรีบดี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 เข้ามารีบมา ได้ได้ได้ ไปไป ได้ ไปไป เออกูไม่ออกไม่ออกนิกนิกยิงเลยนิก ไปซ้ำฟรีเลยชิป รีบมาได้ปะ ถ้าเกิดไม่ตายปุ๊บดันต่อดันต่อไป พี่ดูให้อยู่ไม่มีปืนนิก มึงเก็บดิมึงมาเก็บดิกูจะออกไป เอามาเชมาซ้ำหน่อยเดี๋ยวกูจะออกไปโซนแคป ออกให้อุ้ย บิลลี่มาเก็บนี่หน่อย บอกแล้วบอกแล้วบอกแล้ว เก็บแล้วถอยด้วย เก็บแล้วกันเก็บแล้วกัน สนุกไปเล่นเลยสนุกไปเล่นให้หมดเลยสนุกพี่กันให้ไปเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย คุณกันให้ เน้นให้มันมาดันนะเว้ยเน้นให้มันดันมานะแล้วมันจะเก็บธงเน้นให้มันดันมานะ กูชุบแล้วกูชุบแล้วเอ้ยโอ้โห เฮ้ย โอ้โห สนุกกลับไปในธงสนุก ไม่ต้องเก็บธงแล้วสนุก เย้ กูไม่น่าชุบเลย ปืนอยู่กับปืนอยู่กับ
อย่าดีอย่าดี
เฮ้ มาเอหน่อยดิทำไมไม่มาเอกันวะพวกมึงหายไปไหนหมดอ่ะโอ้กูเล่น เออ ตัวเป็นเหี้ยเลย เออกลับมาหน่อย อืม ชิปไปกันไปจำกันไปกันไปกันชิปไปกัน ชิปมากันพวกกูหน่อย โอ้โห ยากจังวะ สวยพัน สวยยื้อได้อยู่ยื้อได้อยู่ เดี๋ยวให้นำมาช่วย น่าเป็นตัวชุบตัวเองเอา ไม่เป็นไร เออไม่มีกระสุนปืนไม่มีกระสุน แม่เหรอบุยทงนึงแล้วกันร้อยไหมรีบเรารีบดีเซ็ตน่ะ เอาเสมอได้นะ พี่ไม่มียาแล้ว ขอยาหน่อยได้ป่ะนิกมียาไหม เลขสี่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  เลขสี่เลขสี่ เฮ้ยอาจจะไฟได้เนี่ยชนะเนี่ยถ้าเกิดไฟอ่ะ พี่กลับไปกัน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  เออเออ สวยเนาะ เออเอ็งไล่ไปเลยพี่ดูเอให้อยู่พี่ดูเอให้อยู่ถ้าเกิดเคลียร์ข้างหน้าได้เราจะเก็บบีได้ต่อนะ ไอ้ข้างหลังเอสองตัวข้างหลังเอสองตัว ขอให้ไหวข้างหน้าขอให้ไหวข้างหน้า สวย สวย เออพี่เห็น เออกูแอบเพื่อนกูแอบนี่ไงมัน เอ้ยกลับมาเอหน่อย เออ ไม่เป็นไรกูเนียนให้เพื่อน ไป สวย แก้สวยแก้สวย ไฟน้องไฟน้องแล้วเกมแรกเราแค่พลาดเกมแรกเราแค่พลาด เกมแรกเราแค่พลาด เออ ขอว่าบ้านะวิลลี่แบบบ้าเลยอะโบ้งเบ้งเบ้งบ้าง อย่าเพิ่งไปไล่ปืนนะเว้ยถ้าเกิดแบบมันยังไม่ล้มอะโอเคปะ ไฟก่อน ตายยากๆตัดดีๆ เออนี่คือชอย เหมือนเดิมเหมือนเดิมปล่อยเขามาปล่อยเขามาสวยสวยอย่างเงี้ยแหละ เออสวย เฮ้ยแล้วโดนกูสองทีเลยเหรอ โหกูตาย ปืนตาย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  ตายสองตายสองเลย ปืนตายนุ้ยเอาให้ไหวนะไอ้สัตว์ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้ไม่กูกระโดดเป็ดบาค้างเลย กูค้างว่ะโทษเลย ตายปืนตายหมดเลย ต้องปล่อยอ่ะ สวยกินเองชนะนะเว้ยใจเย็นใจเย็นหนีเลยหนีเลย หนีโจเลย โอ้โทษเลยโอ้ ถอยเลยถอยเลย วิ่งไปวิ่งไป เออไม่ต้องชูเพื่อนไหม นิกไปเอาปืน ไปเอาปืน อ่ะ เออ โอ้ย เห็นหัวอยู่ข้างใน
ควายควาย มาดิมาดิมาดิดูจมูกนะ
โอ้อย่าตี
มามามาหมาของพี่
ชุบดีกว่าชุบดีกว่าเปลี่ยนใจเปลี่ยนใจขอชุบได้ไหมล่ะนิก นี่ครับขอชุบนะครับ ลูกกะลี
ขอแล้วกันนะนิกเนาะขอแล้วกันนะกูขอ
แม่มึงตายนิกแม่มึงตาย